กูไม่มีพ่อเหี้ยๆแบบมึง
มึงจะยอมกูไหมให้เบ๊บ
มึงยิงกูเลย มึงยิงกูเลย
ว่าไง
เฮ้ย
หยุดเถอะนะครับ พ่อ อย่าทำร้ายใครอีกเลยนะครับ
เว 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 เว
กูขอโทษนะ กูขอโทษ
ไอ้เวมึงไม่ต้องพูดแล้วมึงไม่ต้องพูดแล้วลุกขึ้นมา เว เว
กูขอโทษนะไอ้เบบ มึงให้อภัยกูได้ไหม
เว้ยกูไม่เคยโกรธมึงเลย กูไม่โกรธมึงแล้ว มึงไปกับกูได้แล้วไปกับกูได้แล้วเร็ว ไปกับกูนะ
กูไปกับมึงจนสุดทางไม่ได้แล้วไอ้เบบ หลังจากนี้มึงต้องไปต่อเองแล้วนะ
เว้ย มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ มึงอย่าพูดอย่างนั้นมึงต้องอยู่กับกูเข้าใจไหม
กูรักมึงนะไอ้เบบ กูไม่เคยโกหกมึงเรื่องนี้เลย แล้วมึงอะ มึงเคยรักกูบ้างไหม
มึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตกูนะเว้ย กูสาบานเลย มึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด กูอยากให้พวกเราสองคนเป็นอย่างนั้นตลอดไปอะมึงอย่าหนีกูไปได้ไหม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูจะอยู่ข้างมึงตลอดไปนะไอ้เบบ กูจะอยู่ข้างมึง
เอาเว เว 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 เวกูรักมึงกูรักมึงเว ไอเวกูรักมึง เว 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 ไอเว ไอเว
อยู่กับกูก่อนดิ
ไอเว
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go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  All together. Let's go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  Now and forever. Let's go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  Moving at the speed of love.